คือถ้าตามสถิติที่ผม ได้ร่ำเรียนมานะครับผมไม่เป็นไรรอบแรกผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้วเผื่อฟุกถ้า29ปั๊บผมจบเลยนะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะจ๊ะพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นวันที่ มหาเศรษฐีทันทีครับผมวันที่เรารอคอยครับเดี๋ยวมารับชมกันว่ามันเป็นวันมหาเศรษฐียังไงนะนี่วันนี้วันที่17วันเกิดใครวะ วันเกิดคุณลุงอันนี้น่าจะเป็นคุณลุงขายวัวนะ โอเคครับวันนี้วันอังคารครับแล้วก็มารับชมครับผมทำอาหารกันนิดนึงนะฮะ ดูซิมีไข่แฮะ น้ำมันไข่ เทสไข่ ทำไมความรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นข้าวผัดวะ ท้ายเดือนเนี่ย มี ลาสที่แปลว่าข้าวนะครับ ปึ๊บนี่ไง นะผม ข้าวผัดไข่ โอเค ได้เมนูทำอาหารหนึ่งเมนูแล้วครับเดี๋ยววันนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิม ท่านนายก ไม่ใช่นายกคนปัจจุบันนะครับผมเขาก็มาบอกว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมบนลานให้เราไปด้วยนะครับผม ไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับ <laughs> อ๋อ อยู่หน้าลานอย่างนี้นี่จะมาแล้ว มาขัดก่อนเร็ว กิน วันนี้ชิวๆไปครับวันนี้ชิวๆไป สับโอ้โหสับผ้า สับผ้าสับผ้า เรายังไม่ใช้ตังค์ครับเราจะใช้ตังค์รวดเดียว สวัสดีครับ คุณแฮกริด เหมือนแฮกริดจังเลยเฮ้ย cutscene มาอีกแล้ว ต้องเจนนิเฟอร์ เราเจอ cutscene ของเจนนิเฟอร์บ่อยมากเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แล้วเจอคุณตำรวจ มาแบบมีข้อสงสัยนะครับว่าเหมือนเจอเหตุอะไรอันตรายครับ กุ้มใจอยู่ครับเป็นกุ้มใจอยู่ ให้กระเป๋าเหมือนเดิม ต้องให้ครบ10 วันนะครับ ขายเหมือนเดิมครับ เฮ้ยลิง ผมว่าต้องมีกลยุทธ์ในการจับลิงอ่ะ เชื่อผมดิ ทุบหินเนี่ยสักชั้นหนึ่งเลยกัน ไม่เยอะเอาแค่ ทุบแค่นี้กูก็จะตายแล้ว ลมจะจับอยู่แล้วแค่นี้ นะพอก่อนวันนี้เราไม่ไปทะเลก็ได้ครับ ไปดีกว่าเอาตังค์ แต่ตังค์ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปลานกิจกรรมก่อนเราก็จะไม่ได้ตังค์จากเซต5 โมงเย็นอยู่ดีงั้นเราตกปลาตรงนี้ก่อนละกัน เพื่อให้ได้ขายทัน5 โมงเย็น ต่อ การตกปลาไม่ได้ใช้แรงเยอะมากครับ ไอ้ ตกปลาข้างๆอาจจะที่รัก ตกปลาต้องได้ปลาครับ อุ้ยที่ตัวใหญ่ นานๆจะได้ตัวใหญ่ทีตัวใหญ่ผมเก็บลงบ่อดีกว่า เผื่อไว้ทำกับข้าวเป็นพวกซาซิมิอะไรพวกเนี้ย แต่ผมว่ามันก็คงเป็นเหตุผลมั้งครับที่ ทำไมถึงต้อง มีปลาเล็กกลางใหญ่ว่าอาจจะเป็นส่วนที่มันจะไม่ให้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้ปลาในบ่อมันโตเพราะว่าถ้า เราให้ปลาในบ่อมันโตอ่ะเราก็ไม่สามารถทำแยกประเภท ของอาหารได้เพราะปลา หน้าที่เดียวของการที่เราตกปลาได้คือขายไม่ใช่สองหน้าที่สิต้องบอกว่าทำอาหารกับขาย ก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับนะ ผมก็พอจะเข้าใจแล้วทำไมมันถึงไม่ทำให้ปลาในบ่อผมโตนะ พลาดเฮ้ยขายไปแล้วไม่ทัน5 โมงเย็น โอ้เซ็งเลยครับได้1,100เอง ไม่เป็นไร โอ้ไม่ได้ไปหาของ ให้ คนขายวัวเลยไม่รู้ทันเปล่าอ่ะ เอาดอกเอาปลาไปให้ดีกว่า วันนี้วันเกิดคุณปู่ขายวัวด้วย ทันปะวะ น่าจะได้อยู่มั้ง ได้อยู่ ยังไง เอาไข่ไปให้แล้วกัน อันนี้ Happy Birthday ครับ สวนบ้านเรา ขอตบอีกสักตัวหนึ่งเผื่อได้ ฮึบ แวบโอเค ปลาใหญ่ลงบ่อ ที่เหลือก็ขายมัน ของ นอนพักผ่อนครับพรุ่งนี้ต้องใช้ความคิดเยอะ800 กว่าบาทเอง มาแล้วครับวันที่ รอคอยครับวันที่18นะครับผม เทศกาลแข่งม้าโหวันนี้ตลอดเต็มเลย หรือว่ามันเต็มทุกวันอยู่แล้ววะงง ทำไมครับ แตงกวายาว เก็บ เดี๋ยวต้องเอาหัวไชเท้าปลาลงไปให้ เทพธิดา นะ หัวไชเท้าดีกว่า ร้อย เติมน้ำก่อน น้ำเสร็จคือก็จะหมดครึ่งวันอยู่แล้ว ไม่ตรงช่องสักทีเลยเว้ย เดี๋ยวได้อีกขั้นหนึ่งละ เราอัพพร้อมเราอัพที่เดียวสองขั้นเลยก็ได้นะนี่ โอเค อาหารไก่ ม้าเราอยู่ไหนวะอ้าวม้าอยู่นี่ ให้มันหายใช่ไหมแฟนต้า ไปเก็บของป่าเหมือนเดิม โป๊ะ มีอะไรครับเก็บดอกไม้เหมือนเดิมแล้วก็ ให้ ดอกไม้เจนนิเฟอร์ของผมเหมือนเดิมนะครับ เริ่มโลเลกับการที่เราจะจีบนางฟ้ากับเจนนิเฟอร์แต่จีบนางฟ้านี่คือ ต้อง5 ปีเลยอ่ะผมไม่รู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้จะเล่นถึง5 ปีเปล่าเนี่ย แต่ถ้าชอบก็เล่นเรื่อยๆครับ เจนนิเฟอร์ไม่อยู่อ่ะ เก็บไม้ เดี๋ยวเป็นเทศกาลแล้วเขาก็คงอยู่ที่ลานเทศกาลแหละเนี่ย น่าจะไปอยู่เทศกาลลานเทศกาลหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปก่อน อยู่ทันอยู่ ได้ครับ ถึงวันเทศกาลผมก็ต้องมาหาแร่ ไปขาย มันตีพลาดไว้วะ ไปขายก่อน เฮ้ยองุ่น เก็บเฉย เฮ้ยผมไม่ได้ส่งให้ของนางฟ้าอันนี้ว่า ผมกลับเอาไปให้ของนางฟ้าก่อนเลยป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ทุกวัน โอเค ที่เหลือก็ มันผมก็ยังลืม ก็เอาไปเอา อาหารไก่เก็บก่อน เฮ้ยบ่ายสองเราจะทันป่าวะเนี่ย ไปก่อนดีกว่า โอเคเรามา save ตรงนี้นะครับ แทน save อันนี้ไว้กัน เหลืออันแรกดีวะ แทน save ไปเลยเพราะไงก็มันคนละวันอยู่แล้วไง โอเคอันนี้คือ ทฤษฎีเดียวกันครับก็คือเข้าไปก่อน นี่ ครับก็เป็นลานแข่งม้านะครับ แล้วเราก็มาดูว่านี้ได้อะไรนะครับ มาดูกันนะว่าถ้าเราแลกเราจะได้อะไรบ้าง ไอเอ็มอันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ที่ผมยังไม่รู้แล้วก็ power berry นะครับ แล้วก็ หน้ากากของ Hard Rocker นะ <laughs> พวกนี้คืออะไรอ่ะเหมือนยาโดบนะ กันแดดเหรอ sunblock แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นสร้อยคอน่าจะขายได้มีมูลค่าอยู่นะ บูธนี่ก็น่าจะเป็นของขายมูลค่าโอ้ diamond เหรอ เพชร diamond อันนี้น่าจะหายากแหละหาในแน่อันนี้ก็เห็ด มัตสึซาเกะ นะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะ adamantium เฮ้ยนี่มันแร่ adamantium เลยเหรอ นี่มัน ของแร่ทำไมราคาถูกจังวะ adamantium ใช่จริงเลย โอเค ลุยโลดครับ อุ้ยคู่12ด้วยเหรอ คือถ้าตามสถิติที่ผม ได้ร่ำเรียนมานะครับผมส่วนมาก เต็ง หนึ่งเต็งหนึ่งหมายถึง ได้คูณน้อยสุดที่ได้ตัวคูณน้อยสุดนะครับเขาจะเรียกว่าเต็งหนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งรองมาก็เบอร์4แต่ ปกติลักษณะที่จะเต็ง ที่แบบได้คูณเยอะๆก็คือพวกที่แบบ กากๆอ่ะจะได้ เนี่ยจะได้ประมาณเนี้ย เดี๋ยวรอบแรกลอง ลงนี้ก่อน ไม่เป็นไรรอบแรกผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ลงไปเลยเผื่อฟุกถ้า29ปั๊บผมจบเลยนะ ดูดิว่าเบอร์2จะเข้าไหมสีด่างครับไอ้สีด่างนะ เอาว่ะเต็ง เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ยนิดเดียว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 เฮ้ยเฮ้ยได้ เฮ้ย คูณ29คูณ29เฮ้ย คูณ29พระเจ้าโคตรฟุก คือผมจบคลิปได้เลยครับเพราะว่าไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้ว เนี่ยมหัศจรรย์มันลึก ไม่เคยแบบมาอย่างนี้มาก่อนอ่ะ อุ้ย ช็อกอ่ะขอช็อกแป๊บได้ไหมอ่ะ คูณ29เลยอ่ะ เนี่ย ผมดูขั้นต่อไปนะครับ เอ้าไม่ได้ดูตัวคูณด้วย ผมว่ายังไงเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งยังไงก็เข้า เมื่อกี้ผมเลยไม่ได้ดูเลยว่าเบอร์หนึ่งคูณเท่าไหร่นะเห็นไหมคูณ9เห็นไหมครับเบอร์2คูณ20ซึ่งน้อยกว่าอยู่แล้ว ลองดูใหม่ตัวคูณนะครับดูรอบนี้นะครับ อุ้ย กดไม่ได้ด้วยอ่ะอุ้ยคูณ34อุ้ย เสียดายอ่ะ เฮ้ยแต่29ผมเยอะแล้วนะ คือเบอร์หนึ่งจะเข้าจริงเหรอจากคูณ34อ่ะ ข้างล่างน่าจะคูณแค่10กว่านะหัวเบอร์1ไม่ได้เห็นไหมครับ มันหลอกเราเนี่ยเบอร์2ได้ยิ่งอ่ะ เนี่ยเบอร์เนี่ยสีด่างได้อีกแล้ว เพราะเมื่อกี้รอบแรกสีด่างได้ แล้วสีด่างรอบนี้น่าจะได้คูณน้อย เห็นไหมครับได้คูณแค่11เพราะว่าผมอะถือว่าแบบฟุกของโคตรฟุกแล้วแหละที่ผมได้ โอเคครับผมบอกเลยว่า รอบเดียวจบ นะครับ แลกโทเค็นครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะแลกคือ power berry ก่อนเลย กินเข้าไป เริ่มแล้ว แล้วก็แลกต่อเลยครับ ผมจะแลกอันนี้มาด้วยดีไหม เผื่อแลกอันนี้ได้ด้วยเนี่ย แลกได้เลยอ่ะผมแลกได้เลยผมเก็บมาแลกเลยดีกว่า เนี่ยก็ ผมจะเอาอันนี้ไปขาย ยังไม่หมดเลยอ่ะ มันแลกได้แค่100อ่ะ คือนี่ผมเต็มแล้วนะ ผมต้องขายอะไรออกก่อนคือผมออกจากจุดตรงนี้ไม่ได้ไง ผมขายนี้ออกก่อนได้ปะ กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กระเป๋ากูเต็มอีก โอ้ยทำไมดีเนี่ยผมแลกได้โหแค่108อันเองอ่ะแล้ว ตังค์ที่เหลือผมอ่ะ โอ้ยังไงดีวะเนี่ย กินก็กินไม่ได้ โหจริงๆผมต้องแลกได้เยอะกว่านี้ไหมเนี่ย ไงดีวะ แล้วไม่ได้ไปไหนไม่ได้ด้วย เฮ้ยยังไงอะ เข้ากินก็กินไม่ได้ไม่ให้กูกินนี่ไม่สามารถกินได้ เป๋าเต็มเสียดายว่ะ ดูดิว่าผมได้ตังค์อยู่เท่าไหร่ โหเซ็งเลยอะ แต่ผมไม่มีตู้เก็บไง โอ้โห200,000บอกเลยว่าผมรวยครับ 200,000อ่ะผมได้ตังค์มา200,000แค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้ว เก็บเอานี้เก็บลูกก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูวันรุ่งขึ้นแล้วครับว่าผมได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ มาครับโอเคครับผมมาเจอ มา เรามารอรับตังค์ครับผมดูสิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ว้าวนี่ครับปลดล็อกเลยครับ โอ้โห เพราะว่าได้คืนมา10,000ด้วยนะครับ โอ้โห200,000รวยรวย200,000กว่ารวย บอกเลยว่ารวยนะครับผม เฮ้ย ถึงกับอึ้งเลยครับ เจอของที่ผมหามาได้นะครับอึ้งเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราอิ่มหนำกันมากนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆนะครับว่าการที่กดทีเดียวแล้วได้เลยครับคูณ 29 นะครับถึงอาจจะแบบ พลาดนิดนึงครับการช่องสล็อตที่ผม ติดมาครับ3ก็น่าจะประมาณ3สล็อตมั้ง ที่ว่าแบบพลาดไปนะครับยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับผมแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย